สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรชยา ทองเกิด โรคไข้เลือดออก ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออก มียุงลายเป็นพาหนะนำโรค โดยเฉพาะยุงลายตัวเมียที่กัดและดูดเลือดในเวลากลางวัน เมื่อกัดคนที่เป็นโรคนี้ โรคจะเข้าไปฟักตัวอยู่ในยุง และสามารถถ่ายทอดไปสู่คนอื่นได้ที่ถูกกัดได้ทุกครั้ง อาการของผู้ป่วยโดยทั่วไป อาการติดเชื้อไวรัสเดงกีครั้งแรก ผู้ป่วยส่วนใหญ่ 80-90% อาการอาจไม่รุนแรง แต่ถ้าติดเป็นครั้งที่สอง อาจมีอาการรุนแรงเป็นภาวะไข้เลือดออกได้ แบ่งเป็น 3 ระยะ 1. ระยะไข้ ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีไข้สูง 38.5 ไปจนถึง 40 ถึง 41 องศาเซลเซียส อาจมีอาการเบื่ออาหาร 2. ระยะวิกฤต ระยะนี้ไข้จะเริ่มลดลง 3. ระยะฟื้นตัว ผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้น
สวัสดีค่ะ นางสาวชยดา สุขสำราญ เลขที่ 26 นะคะ กระบวนการรักษานะคะ การรักษาโรคไข้เลือดออกไม่มียารักษานะคะ แต่เป็นการรักษาตามอาการและความรุนแรงค่ะ หากสังเกตได้เร็ว รู้เร็ว ดูแลตัวเองได้เร็วนะคะ ย่อมช่วยให้การรักษาได้ในเวลาไม่นานค่ะ และป้องกันอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตได้ ถ้าหากอาการหนักขึ้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ แนวทางการป้องกันนะคะ สร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสำหรับการเจริญพันธุ์ของยุงลาย กำจัดต้นไม้และพืชที่อาจเก็บน้ำในกองใบ ราก หรือต้นไม้ได้ค่ะ ใส่เสื้อผ้าครอบคลุมแขนและขาเพื่อลดโอกาสที่ยุงลายสามารถกัดผิวหนังและดูดเลือดของเราได้นะคะ ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่ครอบคลุมแขนและขาเมื่อเข้าไปในที่ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อเมื่อออกนอกจากบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ